วันนี้นะคะเราจะใช้ไหมคัตตอนมิลสี่พายสองสีค่ะ คือสีเขียวและก็สีน้ำตาลนะคะ เริ่มค่ะ นิดาก็จะใช้เข็มนะคะ สีทองทิวลิปนะคะ ฝั่งเบอร์สามทับศูนย์นะคะ หรือว่า สองจุดห้า ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยนะคะ เริ่มต้นค่ะ นิดาก็จะเริ่มต้นด้วยเมจิกลิงนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะขึ้นต้นงานด้วยโซ่ค่ะ สามโซ่นะคะ นับหนึ่ง นับสอง นับสามค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราถัก F นะคะ ลงไปใน เมจิกริง ของเรานะคะ จำนวนหกหลักค่ะ อันนี้คือหลักแรกนะคะ จากนั้นค่ะ เราติดเข็มกลัดไว้ก่อนนะคะ ตรงระหว่างโซ่ที่สามและ F ตัวแรกค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ถักต่อจนได้ F จำนวนทั้งหมดหกหลักนะคะ พอเราถักได้ครบหกหลักแล้วนะคะ ก็ดึงเส้นสั้นให้มันมาชิดกันนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ปิดงานตรงระหว่างโซ่ที่สามและ F ตัวแรกค่ะ จุดที่เราติดเข็มกลัดไว้นะ แถวที่สองนะคะ เราก็จะเริ่มต้นถักด้วยโซ่สามค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราถัก F ลงหลักเดียวกับจุดที่เราปิดงานนะคะ หนึ่งหลักค่ะ ถัดไปถัก F สองตัวในหลักเดียวกันนะคะ เราจะถักสลับกันแบบนี้นะคะ จำนวนทั้งหมดสามชุดนะคะ ในแถวนี้ พอเราถักครบจำนวนสามชุดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปิดงานลงนะคะ ระหว่างโซ่ที่สามและ F ตัวแรกนะคะ ต่อไปค่ะ เริ่มแถวที่สามด้วยโซ่สามนะคะ จากนั้นค่ะให้เราถัก F ค่ะ หนึ่งตัวนะคะ ลงบนหลักที่เราปิดงาน ถัดไปถัก F นะคะ จำนวนสองตัวในหลักเดียวกันค่ะ ถัดไปนะคะ ถัก F ค่ะ เราจะนับเป็นหนึ่งชุดนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็เริ่มต้นค่ะ ด้วยการถัก F นะคะ หลักถัดไป แล้วเราก็ถักหลักถัดไปด้วย F ค่ะ สองตัวในหลักเดียวกันนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ถัก F ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ถักแบบนี้อีกหนึ่งชุดนะ ให้จบแถวเลย พอเราถักครบสามชุดแล้วนะคะ จากนั้นเหมือนเดิมค่ะ ปิดงานระหว่างโซ่ที่สามและ F ตัวแรกนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ต่อไปนะคะ เริ่มต้นแถวที่สี่กันนะคะ นิดาก็จะถักโซ่หนึ่ง จากนั้นให้เราติดเข็มกลัดไว้ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ให้เราถัก F นะคะ สามตัวลงในหลักเดียวกันนะคะ หลักแรกถักลงบนหลักที่เราปิดงานเมื่อกี้เลยนะคะ ตรงจุดนี้จุดเดียวกัน พอได้ F ครบสามหลักแล้วนะคะ จากนั้นให้ C ค่ะ หรือว่า Slip Stitch นะคะ ลงบนหลักถัดไป เราก็จะได้ออกมาแบบนี้ จากนั้นนะคะ ให้เราถัก F สามตัวในหลักเดียวกันนะคะ ลงบนหลักถัดไปค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ Slip Stitch ค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ จำนวนทั้งหมดหกกลีบค่ะ หลักสุดท้ายนะคะ ให้เรา slip stitch ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ปิดงานลงบนโซ่หนึ่งที่เราติดเข็มกลัดไว้นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เรามาเริ่มถักชิ้นถัดไปเลยดีกว่าค่ะ เราก็เริ่มต้นนะคะ เหมือนชิ้นแรกเลย ก็จะเริ่มด้วย Magic Ring นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ถักโซ่สาม และตามด้วยถัก F นะคะ จำนวนหกหลักค่ะ ใน Magic Ring นะ จบแถวที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เริ่มต้นแถวที่สองกันนะคะ ด้วยโซ่ค่ะ จำนวนสามโซ่ จากนั้นนะคะ แถวนี้เราจะถัก F สองตัวในหลักเดียวกันนะคะ จำนวนทั้งหมดหกหลักนะคะ หลักแรกเราก็จะถักลงหลักเดียวกับที่เราปิดงานนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้เลย เราก็จะค่อยๆถักนะคะ ไปเรื่อยๆจนจบแถวนะคะ พอเราถักครบทุกหลักแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ จากนั้นเราก็ปิดงานตรงระหว่างโซ่สามและ F นะคะ หลักแรก ต่อไปค่ะ แถวที่สามนะคะ เริ่มต้นด้วยโซ่สามค่ะ จากนั้นนะคะ แถวนี้เราจะถัก F นะคะ หนึ่งหลัก สลับกับ F นะคะ สองตัวในหลักเดียวกันนะ นับเป็นหนึ่งชุดค่ะ เราจะถักสลับกันแบบนี้จำนวนทั้งหมดหกชุดนะคะ พอเราถักครบหกชุดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปิดงานได้เลยค่ะ ต่อไปเริ่มต้นแถวที่สี่กันนะคะ ด้วยโซ่หนึ่ง เหมือนเดิมเราก็จะติดเข็มกลัดไว้ก่อนนะคะ ตรงโซ่ที่หนึ่งที่เราเตรียมไว้ ต่อไปนะคะให้เราถัก F จำนวนสามตัวในหลักเดียวกันนะคะ ลงหลักที่เราปิดงานนะคะ ตรงจุดนี้ค่ะ ถัดไปนะคะให้เราถัก C หรือว่า Slip Stitch ค่ะ ก็เหมือนชิ้นแรกนะคะที่เราทำเนาะ สาม F ในหลักเดียว แล้วก็ Slip Stitch นะคะ ทำแบบนี้ จำนวนทั้งหมด เก้า ชุดค่ะ พอเราถักครบ เก้า ชุดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปิดงานได้เลย เราจะถักแบบชิ้นที่สองเนี่ยนะคะ จำนวนทั้งหมด สอง ชิ้นนะ ก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปถักสายคล้องกันเลยค่ะ สายคล้องนะคะ นิดาจะถักโซ่จำนวนทั้งหมด ห้าสิบ หลักนะคะ แต่ถ้าใครอยาก ให้มันสั้นลงหรือยาวมากขึ้นก็เพิ่มโซ่ได้นะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ พอเราถักโซ่ครบความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ตัดไหมได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะให้เรามัดนะคะ ส่วนนี้นะ ให้เป็นปมใหญ่นิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่หลุดนะคะ เวลาเราร้อยเข้ากับตัวใบต้นคริสต์มาสค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ ก็เก็บความยาวของไหมออกนิดนึง จากนั้นนะคะเราก็ค่อยๆร้อยเข้าไปนะคะ ในตัวของใบคริสต์มาสนะคะ นิดาจะเริ่มจากฐานอันล่างก่อนนะคะ ค่อยๆดึงขึ้นมานะคะ มันจะแน่นนิดนึงนะคะ ใส่ใบใหญ่สองใบด้านล่างค่ะ ยอดบนก็จะเป็นใบเล็กนะคะ ที่เราทำไว้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับต้นคริสต์มาสจิ๋วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ